ครับตอนนี้เราก็กลับมาสู่ช่วง Banky Ranking ฮะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่พระราม 9 นั่นเองฮะผมเชื่อว่าอีก 5 ร้านต้องเด็ดมากนะฮะเพราะนี่คือย่านพระราม 9 นั่นเองไปเลยครับ
อันดับ 5 ร้านเสน่ห์ปลายจวัก เป็นร้านอาหารไทยตกแต่งแบบเรียบง่าย ปัจจุบันนี้ให้บริการ 3 โซนด้วยกันนะครับ เมนูแนะนำประจำร้านปลากระพงทอดน้ำปลาจานนี้เลยครับ ปลาทอดได้กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มรสจัดจ้าน
ค่อนข้างจะทั่วไปแต่เราจะมี กระชายชุบแป้งทอด ซึ่งมันก็จะได้รสชาติสมุนไพร
เมนูต่อมาผมขอเอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบอาหารแนวสุขภาพกันบ้างนะครับ กับเมนูเมี่ยงตะไคร้ใบชะพลู ต่อมาขอแนะนำกุ้งหิมะครับ
ก็คือมันเป็นกุ้งที่เราทอดจนกรอบแล้วก็ทานได้ทั้งตัว
มาถึงเมนูที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับ โอ้โห แจวแจวน้ำพริกลงเรือนั่นเอง ที่เด็ดที่ผมหลงรักเมนูนี้ก็ตรงที่เขาเอาเนื้อปลาไปทอดให้ฟู แล้วคลุกลงไปกับน้ำพริก
สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาลองชิมร้านอาหารเสน่ห์ปลายจวักนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสแวะผ่านมาแถวนี้ลองแวะเข้ามาชิมดู อาหารของเรามีหลากหลายค่ะ แล้วก็ บริการที่ดีสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
และตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับความอร่อยในอันดับที่ 4 ของ Banky Ranking สัปดาห์นี้ นี่คือร้านชื่อว่า Library ครับ และผมอยู่กับเจ้าของร้านคุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ร้านแบบว่าชิลมากเลยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เป็น signature ของทางร้านเนี่ยเดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะฮะยกเว้นเครื่องดื่มอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้มัทฉะ frappe ค่ะ
มัทฉะ frappe นะครับ
ค่ะ
หอมมัทฉะมากพี่เจี๊ยบ
อ่าเป็นมัทฉะจากโตเกียว เลยแหละ
โอ้ย
แล้วสีอย่างนี้จริงๆเลยใช่ค่ะ
<laughs> มานะครับ
มันจะหอม
สุโกยมากพี่
อันนี้ spicy potato fry ค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยว่ามันฝรั่งทอดเผ็ดแปลตรงไปไหม
ประมาณนั้นเลยค่ะประมาณนั้น
<laughs> คือเจอที่มองเนี่ยมันเป็นเครื่องต้มยำนี่พี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะมันคือมันฝรั่งแล้วก็ทอดคลุกผงต้มยำ
มาที่จานหนักๆกันก่อนดีกว่านะครับ
อืมข้าวคุณใช้สอยดาวค่ะ อืม
คุณใช้นี่คือที่ผมมองเห็นนี่คือใช้โป๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาอะไรเรียกคุณใช้
ใช่ค่ะ
แล้วสอยดาวอะ
ก็คือไข่ดาวตรงนี้ค่ะเป็นไข่เป็ดต้องใช้ไข่เป็ดด้วยถึงจะอร่อย
เหรอฮะ
มันๆค่ะ
เขาบอกไข่เป็ดกระด้างกว่า อาจจะในแง่ของทำไข่ดาวอะจริงไอ้ไข่เจียว
ใช่ ไข่เจียวใช่ใช่อ่า
อาจจะไม่ฟูแต่ในเรื่องอื่นอะไข่เป็ดอะเจ๋ง
ฮะ
สวัสดีครับเข้ามาได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดหล่อ
อุ้ยสวัสดีครับ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อปั้นครับ
ปั้นนะครับอันนี้ก็เป็น signature ของทางร้าน
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่า
อันนี้ก็จะเป็นวาฟเฟิลนะคะ
ก
มันชื่อ Library Waffle เลยค่ะพอเราทานร้อนๆนะคะ ตรงข้างล่างมันจะกรอบๆค่ะแล้วสีเขียวมันจะหนุบๆนุ่มๆ
อ่ะฮะ กรอบเหมือนกรอบนอกนุ่มในอย่างนั้น
ใช่ แล้วก็หอมเวลาทำทีหอมหอมทั้งร้าน
มาเป็นชามเลย
ค่ะ
ทำไมมันเกิดจากที่มาที่ไปยังไงครับพี่เจี๊ยบ
มันเกิดจากจริงๆสามีเป็นคนคิดค่ะเขาไปเที่ยวเมืองหนาวอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไปทานมาเสิร์ฟในชาม
เสิร์ฟมาเป็นโบเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เอามือสองมือประคองเงี้ยแล้วมันอุ่นๆหนาวๆเนี่ยมันได้อารมณ์ดีค่ะ
ฮะ เราทานเขาบอกต้องให้มีหนวด
แล้วทานแล้วเซ็กซี่อ่ะ
ปากขาวหมดเลย
ให้มา
เซ็กซี่
วันนี้ทางรายการของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์นะครับจากซอสตราภูเขาทองนะครับ
ค่ะ
มอบให้กับทางร้านไลบรารีและก็พี่เจี๊ยบและก็น้องปั้นด้วยไปเติมเพิ่มความอร่อยให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะ อ่า
สมยงตำซั่วค่ะ อยู่ถนนพระราม 9 ซอย 6 นะคะ ติดถนนใหญ่ระหว่างอสมทกับผังเมืองค่ะ อาหารอีสานรสแซ่บค่ะ
เมนูเด็ดประจำร้านที่ใครๆมาก็ต้องสั่งก็จานนี้แหละครับตำซั่วปูปลาร้าตำซั่วของที่นี่เขาจะใส่ถั่วงอกกากหมูอลังการจริงๆเลยนะฮะทางร้านเขาโรยมาเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอร่อยจริงๆ
เมนูเด็ดของร้านเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือยำหอยแครงค่ะ ลูกค้าทุกคนมานั่งที่นี่ก็ต้องสั่งยำหอยเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
เขาเด็ดตรงรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมทานเล่นก็จี๊ดจ๊าดจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็บอกว่าอร่อยจริงๆ เขาเด็ดตรงที่น้ำราดเนี่ยนะครับสีสันน่าทานเมื่อทานคู่กับเนื้อปลากรอบๆแล้วหยุดยากครับยังไงต้องทานหมดตัวแน่นอน แกงเห็ดถือว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพประกอบไปด้วยสารพัดเห็ดเช่นเห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าโอ้โห อันดับ2กันแล้วล่ะครับร้านนี้บรรยากาศดีอาหารอร่อยเขาชื่อร้านว่า Sleepless Garden ครับ ความอร่อยของอาหารที่เขามีความการันตีนั่นก็คือเชฟอาร์ตคนนี้นี่เอง
คือ Sleepless เนี่ยเราเปิดกันได้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเด่นของ Sleepless Garden อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น Sleepless Garden Awake เนี่ย ก็ มันก็จะมีการ ปรับปรุงแนวอาหารมากขึ้นให้มันดูเป็น contemporary หรือว่าแนวใหม่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นสปาเกตตี้หรือพวกพาสต้าผัดต่างๆ สปาเกตตี้โอริโอแหนมแต่ผัดกับกระเทียมพริกแห้งแล้วก็เบคอน มีดัดแปลงก็คือใส่เป็นแหนมรสชาติมันก็จะจัดๆเป็นไทยๆขึ้น Buffalo Wings นะครับ ก็จะเป็นรสจัดๆ เอาไว้กินกับเบียร์ได้อร่อยมากจานนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกซอสเป็น blue cheese หรือว่าเป็น ranch ก็ได้ แล้วก็จะเผ็ดๆนิดนึง เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อีกจานหนึ่งก็จะเป็นลาบแซลมอน ก็จะเป็นรสชาติจัดๆลาบ แต่ก็จะเป็นแซลมอน ดิบคล้ายๆเป็นอารมณ์ประมาณ ซาชิมิผสมกับความเป็นไทยของเราด้วยครับผม
ลองแวะมาเยี่ยมชมที่ร้านเรา Sleepless Garden Awake นะครับ เป็นร้านที่อยากให้ทุกคนมาแล้วก็ได้รับความ อบอุ่นกลับไป เหมือนมาบ้านเพื่อน ยังคอนเซปต์นี้อยู่นะครับ แล้วก็ที่ตั้ง ถ้ามาจาก ถนนพระราม 9 ตัดใหม่ก็มาที่พระราม 9 ตัดใหม่ซอย 49 จากปากซอยตรงเข้ามาประมาณ 400 เมตร มองซ้ายมือไว้นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วคุณอาซูเมะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บอกดังๆเลยครับว่าร้านเราชื่อร้านว่า
พระรามเก้าไก่ย่าง
ใครมาถนนพระรามเก้าไม่เคยเห็นร้านนี้ แปลว่าคุณอาจจะหลับตาและผ่านไปเฉยๆเลยไม่เห็น
ใช่ครับ
เพราะร้านใหญ่จริงๆจากแยกที่ตัดกับถนน
ครับ รามคำแหงครับผม
รามคำแหงนะฮะตรงดิ่งมาทางพระรามเก้าประมาณสัก500
ครับ
เมตร
ครับประมาณนั้นครับฮะ
นะฮะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเห็นเลย
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับกับความอร่อยที่ยังคงอยู่ตรงนี้
ตั้งแต่วันเริ่มต้นเนี่ย 13 ปีเศษ
ครับ แน่นอนครับที่นี่พระเอกที่เป็นจุดก่อกำเนิดของความร่ำรวยในปัจจุบันก็คือไก่ย่างนั่นเองไก่ย่างของที่นี่มันเด็ดตรงไหนในแถลงไขให้ผมฟังหน่อยครับ
ของผมนี่จะเป็นไก่บ้านนะครับ
ครับผม
แทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเพราะว่าเราหมักวันหนึ่งแล้วก็ให้เครื่องต่างๆเนี่ยเข้าในเนื้อ
เมื่อพระเอกของเราคือไก่ย่างนางเอกของเราคือส้มตำนั่นเองนะครับตำไทยใส่ปู กุ้งแห้งใสอย่างเงี้ยเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ <laughs> ไซส์ของไซส์ใหญ่
กุ้งเนื้อตัวใหญ่ๆเงี้ย ปูเค็มมะนาวแท้
ครับ มะนาวแท้ครับ
วัตถุดิบดีทั้งหมด
ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บที่เนี่ยหอมมากเลย
เด้อ แฟนคลับตัวจริงลำสิ่งยุคดิจิตอล ถ้าเอาปลาก่อนขาอ่อนขาขาวผู้สาวแดนเซอร์ เรเกส
อยากจะสดอะไรร้อนๆคล่องคอนิดนึง
ครับต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ชอบกระดูกอ่อนที่เนี่ยเคี้ยวได้ว่าช่วงหน้ามะนาวแพงๆร้านทำยังไงครับเนี่ยเพราะใช้มะนาวมหาศาลขนาดนี้
นี่สิผมถ่ายหลายรายการไม่เคยถามผมเรื่องนี้เลย
ผมอยากรู้จริงๆเพราะใช้มะนาวเยอะมากอ่ะ
ครับ ผมมีห้องเย็นนะครับอุณหภูมิเนี่ย-20 องศาไว้เก็บวัตถุดิบเก็บไว้หลายตัน
อือฮึ
เมื่อถึงเดือนประมาณเดือน ปลายเดือนธันวาต้นเดือนมกราเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
จะเริ่มแห้งแล้วผมจะเอาอันนี้เอามาใช้
เป็นต้นทุนที่เราสามารถควบคุมได้อยู่
ใช่
ยอดอะวันนี้ครับทางรายการของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์ตราภูเขาทองนะครับมอบให้กับทางร้านไว้ไปเพิ่มความอร่อยให้กับลูกค้า
ครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วหวังว่าโอกาสหน้าเราคงได้แวะมาเยี่ยมเยียนใหม่
ยินดีครับยินดีนะครับ
ครับ
คำถามประจำสัปดาห์ เมนูไหนของร้านไรบารี่ไม่ได้ถูกนำเสนอในวันนี้ ส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ www.facebook.com/kitchenbanktv และผู้โชคดี 3 ท่านแรกจะได้รับ Gift Voucher ส่วนลดค่าอาหาร 15%บัตรรับประทานอาหารร้านอันดับที่ 5 ในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่ www.facebook/kitchenbank นะฮะท่านผู้ชมแล้ววันนี้เสียดายจังเวลาหมดลงแล้วนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ฮะในสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาความสนุกเอาความอร่อยมาให้ท่านผู้ชมนั่นเองแล้ววันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ